โครงการสุขภาพดีวิถีไทยเป็นอีกหนึ่งในโครงการดีๆที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนจัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมและให้ความรู้แก่ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานให้สามารถกลับมาหายขาดได้โดยไม่ต้องพึ่งการรับประทานยาโดยมีการจัดตั้งทีมสหวิชาชีพและภาคีเครือข่าย ให้ความรู้ผู้ป่วยโรคเบาหวานที่เข้าร่วมโครงการผ่านกิจกรรมที่มีความหลากหลายเช่นกิจกรรมการให้ความรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารให้มีความเหมาะสมเพื่อให้ผู้ป่วยมีความรู้และสามารถควบคุมการรับประทานอาหารในชีวิตประจำวันรวมไปถึงกิจกรรมการออกกำลังกายและการทำกายบริหารนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการนั่งสมาธิบำบัด ใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเข้ามาช่วยเยียวยาจิตใจทั้งนี้โรคเบาหวานสามารถรักษาให้หายขาดได้เพียงแค่คุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตและการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม